โควาเลฟใกล้ถึงจุดจบหลังจากพ่ายแพ้ โดยล่าสุดนั้นอดีตแชมป์โลกรุ่นไลท์เฮฟวีเวทเซอร์เกย์ โควาเลฟได้มีคิวอุ่นหมัดอีกครั้งกับทางโรบินซาฟาซึ่งมีกำหนดการชก สิบ ยกในรุ่นครุยเซอร์เวทสำหรับมวยคู่นี้ถือเป็นคู่ประกอบรายการไทสันฟิลลี่ อเล็กซานเดอร์ อูซิส ที่ริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย ผลปรากฏว่าเซอร์เกย์ โควาเลฟได้พ่ายแพ้คะแนนเอกฉันท์ต่อทางโรบินซาฟา เก้าสิบสี่ต่อเก้าสิบห้า เก้าสิบต่อเก้าสิบเก้า และ เก้าสิบสองต่อเก้าสิบเจ็ด ซึ่งรูปเกมการชกเป็นทางซาฟาควบคุมเกมการชกได้เหนือกว่า เพราะพลังหมัดของโควาเลฟไม่สามารถทำอะไรซาฟาได้ เกมการชกดำเนินมาถึงในยกที่สิบ โรบินซาฟาก็ยิงฮุกขวาส่งโควาเลฟร่วงลงไป แต่ทางโควาเลฟก็สามารถลุกขึ้นมาชกต่อได้จนครบกำหนด สิบ ยก ทำให้โรบินซาฟาเอาชนะคะแนนเอกฉันท์เซอร์เกย์โควาเลฟไปได้ สำหรับทางเซอร์เกย์โควาเลฟเขาเป็นนักชกชาวรัสเซียในวัย สี่สิบเอ็ด ปี นี่อาจจะถึงจุดจบในอาชีพการชกมวยของเขาแล้ว นับตั้งแต่เขาถูกซาอุลคาเนโลอัลวาเรสเอาชนะน็อกได้ในปี สองพันสิบเก้า เขาก็ชกอีกในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง และสามารถเอาชนะคะแนนเทอร์เวลปูเรฟไปได้ ส่วนในปี สองพันยี่สิบสาม เขาก็ร้างเวทีไป และในไฟต์นี้ปี สองพันยี่สิบสี่ เขาก็แพ้คะแนนให้กับโรบินซาฟา นักชกชาวสวีเดนนั่นเอง